ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนศิษย์ ทุ่มเทชีวิต เพื่อศิษย์ทุกคน
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์สันสนีสอนแมน
แม้จะเหน็ดเหนื่อยกาย
ผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา
เหนื่อยใจยอมสู้
หนึ่งร้อยหกสิบหก โชติเวชการเกาะสมุย ยินดีต้อนรับนักศึกษาวิทันตสาสมาธิออนไลน์ ของสาขา หนึ่งร้อยหกสิบหก เข้าร่วมกิจกรรมสัมพันธ์ครั้งที่สองในวันนี้ และยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนเทอมสองด้วยค่ะ จุดมุ่งหมายในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ก็เพื่อให้นักศึกษาได้ประเมินการเรียนและการปฏิบัติของตนเอง ทั้งการเดินจงกรม การนั่งสมาธิ รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงหรือการควบคุมอารมณ์ของตนเอง หลังจากที่ได้เรียนและปฏิบัติมา จบเทอมหนึ่ง นับจากที่เราเริ่มเปิดเรียนมาถึงวันนี้ก็เป็นเวลากว่า สาม เดือนแล้ว ในเทอมแรก เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับจุดประสงค์ของการทำสมาธิ ซึ่งนักศึกษาทุกคน ก็คงจะทราบกันดีแล้วว่าทำไมเราจึงต้องทำสมาธิกันนะคะ นอกจากนั้นยังได้ทราบถึงปัจจัยต่างๆ ที่เราควรรู้ก่อนจะเริ่มต้นทำสมาธิให้บังเกิดผล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอิริยาบถในการทำสมาธิ เรื่องสถานที่เวลา อากาศที่เหมาะสม ความตั้งใจความวางใจ การบริกรรมคืออะไร รวมไปถึงสิ่งต่อต้านสมาธิ ซึ่งมีอยู่ถึงเจ็ดประการด้วยกัน เมื่อเราทราบแล้วก็สามารถหลีกเลี่ยงหรือแก้ไข เพื่อให้สมาธิของเราก้าวหน้าและประสบความสำเร็จ ก่อนจบเทอมหนึ่งเราก็ได้เรียนเรื่องสมาธิกันโดยละเอียด เช่น ได้รู้จักลักษณะของสมาธิ ขั้นตอนของสมาธิ คุณสมบัติของสมาธิ สมาธิสร้างขึ้น สมาธิธรรมชาติ สมาธิตื้น สมาธิลึก ประโยชน์ของสมาธิมีอะไรบ้าง และอื่นๆที่ควรรู้เกี่ยวกับสมาธิ ซึ่งมีถึง สิบแปด หัวข้อด้วยกัน อันทำให้เรากระจ่างแจ้งในเรื่องของสมาธิยิ่งขึ้น สำหรับในเทอมที่สองนี้ เราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องที่ต่อเนื่องจากการทำสมาธิ คือฌาน ญาณ และวิปัสสนา รวมถึงระบบการสอนสมาธิหลักสูตรต่างๆ ของสถาบันพลังจิตตานุภาพ ที่เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์สิรินทโร ท่านได้สร้างไว้ให้เหมาะสมกับคนแต่ละกลุ่มแต่ละวัย เพื่อลูกศิษย์ของท่านจะได้ปฏิบัติตามได้โดยง่าย สำหรับจุดประสงค์อีกข้อหนึ่งในการจัดกิจกรรมสัมพันธ์ครั้งที่สองนี้ ก็เพื่อให้นักศึกษา ได้แสดงความคิดเห็นว่าการทำสมาธินั้น นอกจากส่งผลกับตัวเองแล้ว จะส่งผลดีต่อส่วนรวมอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นต่อครอบครัว ต่อสังคม รวมถึงต่อประเทศชาติ สำหรับหัวข้อเรียนต่างๆนั้น นักศึกษาก็ได้ฟังจากคลิปบรรยายของพระอาจารย์หลวงพ่อ และคลิปสรุปบรรยายจากอาจารย์หลายๆท่าน รวมทั้งอาจจะได้อ่านทบทวนจากหนังสือครูสมาธิเล่ม หนึ่งถึงสาม เพิ่มเติมสำหรับผู้ที่มีหนังสือ นอกจากนั้นหากใครมีปัญหาเกี่ยวกับเนื้อหาในบทเรียนหรือการปฏิบัติ ก็สามารถสอบถามเข้ามาในห้องสื่อสาร เพื่อพี่เลี้ยงคณะทำงานจะประสานขอคำตอบจากฝ่ายวิชาการของสถาบัน เพื่อตอบข้อสงสัยเหล่านั้นให้แก่นักศึกษาทุกท่านที่ส่งคำถามเข้ามา พระอาจารย์หลวงพ่อได้กล่าวไว้ว่า การเรียนสมาธิเปรียบเหมือนเรากำลังลงเรือลำเดียวกัน เพื่อให้เรือพาแล่นถึงฝั่งไปด้วยกัน ซึ่งพวกเราเดินทางมากว่าครึ่งทางแล้ว เหลืออีกเพียงไม่นานก็จะถึงฝั่งจบหลักสูตรกันแล้วนะคะ แม้จะมีนักศึกษาบางส่วน ขอกระโดดออกจากเรือลำนี้ไปก่อน อาจจะเป็นเพราะยังไม่พร้อมเรียนด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลา สุขภาพ หรือปัญหาด้านเศรษฐกิจ ก็ไม่เป็นไรค่ะ หวังว่าในโอกาสต่อไป เมื่อธรรมะจัดสรร คงจะได้มีโอกาสกลับมาเรียนรู้สิ่งดีๆกันใหม่ พร้อมกันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษา ที่ยังคงอยู่และเข้าร่วมกิจกรรมสัมพันธ์ครั้งที่สองในวันนี้ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการเรียนหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์สมความตั้งใจ และนำความรู้ที่ได้รับทั้งด้านทฤษฎีและการปฏิบัติไปต่อยอดให้กับตนเอง เพื่อเป็นรากฐานที่มั่นคง ในการดำเนินชีวิตต่อไปทั้งในทางโลกและทางธรรม ทั้งนี้ต้องอย่าลืมว่าการทำสมาธิจะเห็นผลอย่างชัดเจนเมื่อปฏิบัติอย่างถูกต้องตามขั้นตอนและสม่ำเสมอต่อเนื่องเป็นประจำ ขออนุโมทนาบุญกับนักศึกษาทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
โลกหายมืดมน คนหายมืดมัว เส้นทางใดไม่กลัว เมื่อมีแสงสว่างส่องให้ก้าวเดิน ดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ ดังดวงตะวันที่ไม่มีวัน จะลับไป ดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ